กดยัง
เราต้องให้ผิดข้อนะเออ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Unko is girl นะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่อะไรอะ
บางซื่อ
หัวลำโพงอ๋อบางซื่อนะคะ เราจะไปที่บางซื่อ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้อง นั่งรถไฟเนาะ แล้วก็ ไปกัน
ไปรอรถอะไร
เวลารถจักรไอน้ำค่ะ แป
รุ่นอะไร
แปซิฟิก
โอเค มามาจากอยุธยา
ตอนนี้นะคะ รถจักรไอน้ำแปซิฟิก กำลังมานะคะ
ผมไม่รู้ว่ามาทางนี้ยังไง
อยู่นู่นทุกคน ก็คือรถจักรไอน้ำแปซิฟิกเนี่ย
แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีรถจาก
ก็จะใช้เป็น น้ำมันในการ
สถานีชุมทางบางซื่อ
เอ่อ
เสียงมา
ในการเดินนะคะ ก็คือ ถ้า ถ้าเป็นฟืนนะคะ
เข้าชานชาลา
ก็จะ จอดอยู่ที่หัวลำโพง รถจักรไอน้ำโมกุลจะใช้ฟืน ส่วนแปซิฟิกเนี่ยก็จะใช้ น้ำมันนะ เนาะ
น้ำมันเตา
ใช้น้ำมันเตานะทุกคน ตอนนี้ก็มาแล้ว เสียงแหลมมากเลยนะคะทุกคน มาแล้วนะคะ หมายเลขแปดห้าศูนย์นะทุกคน แปดห้าศูนย์มาแล้ว วัน
แปดสองสี่กับแปดห้าศูนย์นะครับ
แปดสองสี่กับแปดห้าศูนย์นะทุกคนคุณจะอ่านหมายเลขออก
ตู้นี้เป็นตู้ เอส อาร์ ที Prestige
ตู้นี้นะคะก็จะเป็นเอสอาร์
ตู้แรก
ที สี่ นะคะ
เข้าจอดที่ชานชาลาสี่ บางซื่อ
เข้าจอดที่ชานชาลาสี่มาจากอยุธยานะคะ เข้าบางซื่อเนาะ ไปแล้ว
โอโต้ขับไปด้วย คนที่นี่ นี่ครับ
เสียงสูงมากเลยนะทุกคนคือแบบ
ครับที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อครับ
รถจักรไอน้ำ แปซิฟิก เคยเจอมาแล้วสองครั้งในชีวิต รถจักรไอน้ำโมกุลนะคะ ก็เจอมาแล้วแค่ครั้งเดียวในชีวิต เนาะ เราไม่เคยเจอรถจักรไอน้ำมาก่อน เมื่อพ่อเราทำกับรถไฟ เราก็ได้เจอ เราก็ดีใจนะทุกคนที่เราได้เจอแต่ว่า เราขี้เกียจถือกล้องกันทำไมอ่ะไม่ต้องมีคนมาถือกล้องให้เราเด้อ แต่เมื่อกี้นะคะ รถจากแปซิฟิกนี่ก็แบบเสียงแหลมอยู่นะแหลมแบบ ได้ยินเสียงไหม อยากกรี๊ดแตกเลยอยากกรี๊ดแตกมากเลยแต่กรี๊ดแตกไม่ได้กรี๊ดแตกไปก็โดนรปภจับไม่ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยว ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อนะทุกคนแต่ว่าก็ ก็สนุกดีนะ บอกเลย อากาศชุลมุนเกินไปนะคะทุกคน แบบ รีบเกินไปอ่ะรีบเกินไปไหม เราอยู่ที่ ชุมทางบางซื่อนะคะทุกคนเราก็แบบ คิดว่าจะมาถ่ายแค่ที่นี่ที่เดียวแต่ไม่ พอเราเกินไป เออเออต้องไปหัวลำโพงอีกต้องตามไปอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู นี่ วิ่งเลย สุดแรงนะคะทุกคน ควันดำควันขาวมาหมดนะ เรานำหน้าแหละ เริ่มมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ อ่าเราตอนนี้เนี่ยเรานำหน้า อ่ารั้วบางอ่ะทุกคน เอาไงดีถั่วต้มไม่ใช่ถั่วต้ม โอ้ตอนนี้ เราไม่เห็น รถจากไอน้ำแปซิฟิก พอเหยียบคันเร่งแรงเกินไปถ่ายรถไฟแทบไม่ได้ เออเออ เออเออเออ เออ สบายมากนะทุกคน เออ รำคาญกระจก ไม่ใช่กระจกที่ที่บังปะไม่รู้ไม่รู้ อ่า เหยียบคันเร่งเบาๆหน่อย นั่งไม่อยู่แล้วอะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หัวลำโพงนะคะ เรามาถึงแล้วนะทุกคน ต ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่งาน Unfolding Bangkok ก็คือเขาเนี่ยจะจัดแสดงแสงสีเสียงนะคะ นี่เลย ก็จะมีเสียงที่เขาเล่นดนตรีนะทุกคน ข้างในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลเซอร์นะ
เข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่ง
เข้ามาด้านในนะคะ ก็คือเราอะมาแล้วนะทุกคนแต่ว่าเราจะมาอีกรอบ เพื่อที่เราจะมาดูรถจักรไอน้ำแปซิฟิกกับโมกุลนะทุกคน
ปิดยัง
อยู่ไหนอะ
ถ่ายถ่ายบรรยากาศดิจะมาถ่ายหน้าตัวเองทำไม
บรรยากาศนะทุกคนนี่ก็จะมีรถจักรไอน้ำเทียบคู่ด้วยนะ แสงสีแดงเต็มเลยมีไฟแบบนี้ให้ถ่ายรูปด้วยนะ
วันงานวันสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้รถจักรน้ำ
แต่ เราจะมาอีกไม่ได้แล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันเดินรถไฟนะทุกคนเดี๋ยวเอ้ยอะไรรถอะไรมา
ฮะ
รถอะไรมา
รถไอ้น้ำสิลูก
รถจากไอน้ำแปซิฟิกอะนะ
ใช่
รถจากไอน้ำแปซิฟิกมาแล้วนะทุกคนแบบเออ
ยังไม่เข้า
ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อรถจากไอน้ำโมกุลนะทุกคน
บรรยากาศ
มีอยู่สองคันนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วแหละ
คึกคักมากนะ เข้าชานชาลาที่สามนะครับปิดก่อนปิด
เพราะคนบังกันเต็มเลย ยังไม่เข้านะทุกคนยังไม่เห็นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผมไปยืนตรงนู้นลูก
ค่ะอีกสักครู่ขบวนรถจักรไอน้ำจากอยุธยาจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพ
มีคนมารอเยอะเลยนะทุกคนคือแบบ เราแทบจะหามุมกล้องไม่ได้
ในชานชาลาที่สามค่ะ
ยก
สำหรับท่านที่เดินทางมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกขอความกรุณาอย่าลงไปในชานชาลาค่ะ เนื่องจาก
เป็นรถจักรไอ้น้ำสองสองคันนะที่ยังใช้ปืนอยู่
อาจเกิดเหตุได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
คุณ
ก็คือนะรถจ่ายน้ำแปซิฟิกเข้าร้านนี้นะทุกคนแต่มองไม่เห็นนะ
ปิดก่อนลูก
กำลังเข้ามานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ
โอ้โหเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับวันนี้
แต่ว่าที่เรารู้เนี่ยคือ
คนมาก
ทุกคนเอา
เรารู้ว่ามันเข้าชานชาลาสามนะทุกคน
โทรศัพท์ยกมาถ่ายกันทุกคนเลยนะฮะ
เรามองไม่เห็นอ่ะ
ได้ยินเสียงปี่แล้วนะ
เออ
โอเค
อย่างกับไปคอนเสิร์ตเลยนะฮะ
โอ้คอนเสิร์ตคุณทวดรถจักรไอน้ำนะครับวันนี้
มาเร็วๆหน่อยได้ไหม
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว แค่นั้นก็เห็นแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
ยกขึ้นอีกนิดนึง โอเคพอ
โอ้คนเยอะมากเลยนะครับโอ้โห รอคุณทวดนะ
ต้องหามุมกล้องนะฮะตอนนี้บังกันหมด
หาไม่เจอนะทุกคนทุก
เข้ามาแล้วครับ
ยืนเหยียบบน
อ๋อ
มีคนบังอ่ะอย่างกับคอนเสิร์ตนะทุกคน
แป้น มาแล้วนะครับค่อยๆไหลเข้ามาแล้ว
ติดแล้วไม่ต้องถ่าย
โอ้โหมีไป
คือละมุนมากเลยนะทุกคนคือแบบ
นี่คือปรากฏการณ์นะครับตั้งแต่ ทำวิดีโอมาทำคลิปมานี่คือคลิปที่ตื่นเต้นมากที่สุดแล้ว
ตอนนี้เสียงดังมาก
ยอดเลยโอ้
ก็น่าสนใจมากที่สุดเลย
ย
เพราะว่าผู้คนนั้นเต็ม แล้วก็มารอ เป็นคลิปที่แบบตื้นตื้นตื้นตันใจมากๆนะ
โอ้ยสุดยอดเลย
นะครับ คุณทวดเข้าฐานหัวลำโพงแล้วนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพง อยากรู้มากเลยเรามาทำอะไร เอ้ยไม่ใช่เรารู้ตั้งนานแล้วเรามาทำอะไร ก็เรามาชม รถสายน้ำแปซิฟิกกับโมกุล แล้วไงต่อ เราก็มาถ่ายคลิปนะทุกคน ไปกันสามผัดสับ
ครับ
เราอยู่ที่หัวลำโพง แต่เรามาทำอะไร เรามาดูรถจักรไอน้ำสองประเภทไง นั่นก็คือแปซิฟิกกับโมกุล โมกุล โมกุลเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ายังไงดีอ่ะ ก็ใช้ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็มีการจัดวางล้อเป็นสองหกศูนย์นะทุกคน แล้วก็ส่วนแปซิฟิกเนี่ยก็จะเป็นสองหกอะไรนะสองหกสอ่
สี
งสี่
หกสอง
สี่หกสอง
อ่า
นะทุกคน แล้วก็น้ำมันเตาก็จะอยู่ในแปซิฟิก ซึ่งแปซิฟิกก็จะใช้น้ำมันน้ำมันเตาเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงนะทุกคน ก็คือเราเนี่ยก็มาเที่ยวงาน งานเนี่ยมันน่าสนใจมากเลย น่าสนใจเพราะว่าอะไร มันมีงานแสงสีเสียง มันดีนะทุกคนที่เราได้มา แต่ว่าขาดไปหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ รถจักรไอน้ำโมกุลจะวิ่งแค่สะพานมรณะทุกวันสิ้นปีนะทุกคน ที่จังหวัดเมืองกาญหรือกาญจนบุรี
ช่วงสิ้นปีไม่ใช่ทุกวันสิ้นปี งานสัปดาห์แม่น้ำแควประมาณช่วงเดือนธันวาคม
นะ
ก็จะไปวิ่งโชว์พามาทางนี้ นี่เป็นรถจักรไอ้น้ำโมกุลหมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม
ส่วนที่เราเพิ่งให้ดูไปเมื่อกี้เป็นหมายเลขเจ็ดหนึ่งห้าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสิเราลืมไปหนึ่งอย่างนะ รถแปซิฟิกนี่เรายังไม่ได้ถ่ายสองเพราะว่ามันมีหน้ากับหลังไปดูหน้ากันเอ้ยไม่ใช่สิไปดูหลังไปไปดูหลังกันทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็อยู่ที่งานหัวลำโพง ไม่ใช่สิ เราอยู่ที่งาน Unfolding Bangkok หรือถ้าพูดรัวๆก็แสดงว่า Unfolding Bangkok งานนี้เนี่ยก็จะพิเศษมากเลย ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ก็เพราะว่าอะไรหรอ วันนี้เนี่ยเป็นวันสถาปนารถไฟ ก็จะวันที่ ยี่สิบหก มีนา สองห้าหกหก หรือ สองพันสิบสาม เอ้ย สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โถงทางเดินนะ ก็
ชานชาลา
ชานชาลา เราก็แบ่งได้เลยสองประเภทของรถไฟที่เราได้มาเจอวันนี้ก็คือจะมีแปซิฟิกกับโมกุล ซึ่งโมกุลเนี่ยมีการจัดวางล้อแบบ สองหกศูนย์ ส่วนรถจักรไอน้ำแปซิฟิกก็จะเป็น สองหกสี่ นะทุกคน พยายามแยก
สี่หกสอง
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องเริ่มต่อไปเลย
เออจื้ยเมื่อกี้อย่าพูดผิดไปหน่อย สี่หกสอง จ้า ไม่ใช่ สองหกสี่ อย่าจำผิดนะ you memory นะ งานนี้เนี่ยก็จะพิเศษตรงที่มีรถไฟที่แบบว่ายังไงดีอะ ไม่อยากจะพูดเลยมันพิเศษเกินไป ก็คือเราเนี่ยได้มาใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เจอกับรถไฟที่ เอ่อ ไม่รู้จะพูดยังไงดีมันพิเศษเกินไปอะ เพราะว่ารถไฟที่เราไปเจอนั้น มันเป็นรถไฟสายมรณะกับรถไฟที่วิ่งวันสำคัญนะทุกคน ส่วนรถไฟที่วิ่งวันสำคัญเนี่ยก็คือแปซิฟิก และที่วิ่งสายมรณะเนี่ยก็คือโมกุล แต่เราจะไม่ได้เห็นมันง่ายขนาดนี้เพราะว่ามันวิ่ง
That's right, that's right. ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณครับพวกเราวงเฮกนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปข้างหน้าด้วยนะครับ